กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทางเพลงสุขุสุคน โอ้ย สลองอีกแล้วมือนะ มีงานกินอีกแล้ว มีงานกินอีกแล้ว เมื่อคืนนี่ก็มาสลอง โอ้ย ทำไมสู้จังวะ เออเห็นข่อยอยู่ฮัม
วันนี้น้องเคยมาก็มาหาฝาติดแพ้อีก
ทำไมสู้จังพ่อลา
จึง เจ็บปะ
ฉลองอีกแล้วฮัมข่อยใส่มักพริกบ่ได้ฮัม เพราะว่าเจ้าคือสิบ่กินหรอกว่ะข่อยใส่มักพริกเบิด ย่างปีกเป็ดจ้า แล้วก็ปลาเผาห้าตัว อันนี้มุกหน่อไม้ ถ้ากระเห็ดแล้วของได้แล้วก็มุกเลย เติมน้ำมันหอยก่อน ปีกเป็ดอันนี้ สองกิโล สิเผาปลานำ เด้ มันอยากเหลือมพี่น้องมันตอบแสง เอาอัน กะปลาทาเกลือก่อน อ๋ออันนี้ก็คือไหมอะ สูตรมั่วของค่อย เดี๋ยวค่อยกะทิเอาทาเกลือ
เอาข้างหน้าตั้งไว้
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวได้เลย
ฮะ
มา อันนี้ค่อยไหม้หมดแล้วนี่
เดี๋ยว ได้คาลงกล้องนะ
นี่นี่
หมดเช้าเลยครับ
ยักษ์สักแล้ว
พอแล้วว่าสิเอาไปอันนั้น ว่าสิเอาไปอันไทยลุงเล่นเกมอยู่เนี่ยยังว่าตักเงินอยู่เนี่ย
เห็นอยู่
ฮะเห็นอันนี้นะเจ้าเอามือจับเอามา
มือแล้วเนี่ยกับมือกับผม
อ้าวพี่น้อง
ก็พักกันเนี่ย ย่านบ่ท่านกินพี่น้องก็เลยเอาปลาเผาขึ้นก่อน หน่อไม้หามกเองน้องใดนี่ ซอมกหน่อย บ่ทันสุกดอกแต่ว่าปรุงมัน เผาปลาก่อนเนาะ นี่พี่น้องกลับขึ้นมาเลย พอดีเลย คือสีสุกอยู่ข้างเลย ตัวนี้บ่ทันได้กลับตัวนี้ ผ่านไปแล้วสองตัว พุ่งแตกพี่น้องเอ้ยมัน ผิดพลาด ตัวที่สอง อีกเป็นยังอย่างนั้นเลยเอาซ้ำ
มึงจะไม่กินเลย
ใส่ตัวที่สอง
กินแล้วว่าให้ง่วงเลย
เห็ดตำน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง ลืม ลืมพริกพริกพริก ตัวที่สี่ <coughs> กลับแล้ว ตัวที่สี่พี่น้องเขาก็เอาปีกเป็ดใส่น้ำบอกให้มันว่างเลยเนี่ยนี่ อยู่ในนี่นะโอ้ตั้งแต่ ตั้งแต่มา อยู่ในครัวนี่ ตั้งแต่มาเลยนะ ตำพริกกับอัน ถั่วลิสง
หน่อยอยู่เดียวเลย
นี่ไม่ใช่
นะนั่ง
ไปเจาะผมไม่รู้มันกินอะไร เสียดเจียว เสียดเจียวเมียงปลา มันเป็นน้ำจิ้มสามรสได้เห็ดเจียวเมียงปลา
เป็นไหนเห็น
ยังตัวหนึ่งปลาอะไร
นะตัวเดียว
ยังตัวหนึ่งมาอย่าง ปลาโตสมาแดงแท้นี่ ตำหมักพริกใส่กับอัน ถั่วถั่วดิน อันนี้น้ำมะขามเปียกสีต้มใส่กับน้ำตาลยังตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ปันได เอาทางท้องมันลงอีก ปีกเป็ด พอได้แล้วแล้วหน่อย นานแล้วแท้
ป่วยขา ว่าอะไรจ้ะ ตะคอนในสิ่งมูสิ่งอะไรนะ
เคย เฮ้ย ที่เอากันมันใหม่
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่
ฮะ
เปลี่ยนใหม่ สวัสดีเปิดลงเปลี่ยนใหม่
ปลากระมุม
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวมันสุกกันลูก ทาไปหนึ่ง งานฉลองวันเกิดไพลอย
ลุงเทน
หึ
ลุงเทน
เกิดไพก็บอกปลาลูกดู
ลุงเทน
วันเกิดไพ
ลุงเทน
อืม
บอกเขาใส่เสือเลย
เท่าแล้วยังมีวันเกิดเนาะ เท่าแล้วยังสลองวันเกิดอยู่ลุงเทนจ้ะโอ้ซุปเปอร์เน็ตเคาะงัวเดี๋ยวนี้จังว่าบ่มีมือกล้องนะเออบ่แม่น พอพิษพี่น้อง <coughs>
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดคอกไก่ มุงคอกไก่อยู่ตอนนี้นะ โอ้ตัวใหญ่ได้นี่ ตัวบักเอฟเลย
ตำใหม่แล้วบอย
ลุงเข้าใจว่าอันนั้นของเราเลยเฮ็ดคืออัน เป็นจิ้มสามรสนะ จะเลยเอื่อย
ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
มันเป็นน้ำจิ้มปลาเผา
จนมืดพี่น้องเอ้ยแม่มินนี่เข้าครัว
บ่ได้ออกจากขั้วจำ
โดย
กินใต้กินเนื้อดอกเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องบ่ได้ตาเขียวใช่พี่น้องเด้อตาเขียวใช่มือกล้อง
สบายดีแม่
สบายดีพี่น้อง
อาดเธอ
พวกกำลังสิแต่งอยู่พวกกินเหตุวันเกิด
ปาดเธอเนาะ
พี่น้องอืม
เคยบ่
มันก็ลูกเคยเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อีแม่อีแม่
ลูกเคยกก
อันจักหมื่นนี่แม่เตรียมเงินผูกแขนลูกเคยนะหนึ่งหมื่นเนาะ
จังว่า ยังบ่ได้เบิ่ง
หมื่นหนึ่งแม่ว่าให้ไปหมื่นหนึ่งไปเลย
อืม
ลูกเคยโกกแม่ต้องจัดหนักๆนะแม่เอ้ย
อือหือ
โดย
โดย
ไปใส่หามันกี่บ่คือได้แม่
เอาไว้
แม่น
ตามน้ำเด้อกุ้งนะ
บ่คือ
แกแล้ว
ยังแช่อยู่ลุง
นี่บ่คือ
มันแข็งแห้งวะ
กะ กำลังอยากละลายนั่นแหละแข็งกับบ่แห้งบ่ได้ แก้ได้แล้วละ
นะ เดี๋ยวนี้
ย่างปลาเผาห้าตัว
หาหาโตหนึ่งบ่
โดยห้าตัว
โอ้ยนะ มีดตกซะ
ห้ากิโลกว่า
หลอดเนาะ จานแบบนี้
จ้าง
แนะล่าสุดมีดตกลงไปอยู่ในในจบ
<laughs>
ค้างอยู่ตรงนั้น
จบเลย สุกแล้วว่าตัวนะ ขอรู้นึกว่าสุกห้างวายแล้วสันใด ไปมุ่งข้อไก่ก็จะแล้วไพ่หนึ่งนะพี่น้องเอ้ย แล้วเพื่องหนึ่งนะ มาทางนี้แม่ไม่นี่ยังบ่ทันแล้วอยู่
สมควรกับพวกหมุนขอบไก่อยู่
โอ้ อันนี้อันนี้กระโดดเนาะใส่เกลือดิ
ก็ไก่กับสามหมื่นนะ
ตามมือใช้มือที่สี่เลยเนี่ย
อืมเอามาใส่ลง
ล่าสุดมื้อแรกย่านไปนอนอยู่แม่เอ้ยสิไปนอนอยู่นานหมอลำเรื่องพุ่นแหละ
เออแม่นเอาเบิดให้แล้ว
แม่นมื้อแลงนี่ แม่มันนี่เพิ่นสิไปยาวหน้าฮ้านพี่น้องเอ้ย
นอนเฮือนบ่ได้มันเหาะ
มันเหาะนะไปนอนเดินเลยใครแน่เนาะ
นอนเฮือนบ่ได้
แม่
โดย
ห่อนก็พออยู่ได้คำเดินนะ
ห้องแม่ไม่ได้แม่เด้อกันนะ สดนะแม่ใหญ่มานั่นแม่นี่
<laughs>
แม่ใหญ่สิไปอยู่บ่แม่
ไปบ่ใหญ่
จังหวะนี้แหละพังเบิ่ง
พังเบิ่งลูกไปเนาะ
กัน
เดี๋ยวสิไปอยู่หลังไรก็สิไปแหวเอา
<laughs>
แม่บ่มีพวกแม่หยุด
อืม
<laughs>
ผิดแม่เอ้ย
ไปได้แม่รสยังแม่เปรี้ยวหวานบ่แต่เค็มหนูไม่เอานะ
อืม
โอ้ยว่าไปเฮือนนะโอ้ยไปเฮือนนั้นได้ได้เขาเจ้าบ่ได้เซิร์น เขาเจ้าบ่ได้เอิ้นเขากล้าไปอยู่สบอ
แม่น
ผมบ่เอิ้นตัวก็ถามสิ
อีแม่อีแม่
เออวัด โดยโดย
ลูกว่าคันได้ไปสิเสียหาเด้อเออเออมันว่า
อืมอืม
มันมีบ่อนลงเด้
นั่งนั่นได้
มันเต้
เออ
ย่างปีกเป็ด ครับเธอ
พอดีแซ่บเลย
แต่เสียบแท้พี่น้องเอ้ยเรื่องอ้อยห้อยเลย ล่าสุดโทรบอกสร้างแอร์สร้างแอร์ก็ไม่มาพี่น้องวันนี้ ถ้าทางคืนนี้จะไปนอนหน้าห้านหมอลำซะแล้ว <laughs> นอนเงินบ่ได้พี่น้องนอน
ลงไปคืนไง
แม่แผนการแม่ไปเบิ่งหมอลำ
พัวได้กี่ตัวนะมันแม่นสร้างกี่ตัว
โมเมนเพจการยังไปนอนหันนะฮะหมอลำบ่แม่นนี่ เฮ็ดแล้วบ่พวงมาลัยไปคล้องคออันบ่าวผู้วงนะ <laughs>
นี่แม่เบาแฮกนะ
บ่แห้งบ่
แม่ไปป่ะแม่
เอาไปนั่งลมในข้างกัน
จะว่าพังเบิ่ง
โดย
ข้างเงินพอดำพอดี
แม่น
เอออันนั้นบ่
วงเพิ่นได้มื้อนี้แม่เอ้ย
บ่แฮกสนมอน
อื้ออีแม่คอยอยู่บ่ได้แท้บาทนี้พี่น้องเอ้ย
มาบ่ เออ
ขวัญใจแม่มินนี่
กันมาเทปเขตนี่นะคอยสิน้ำแล้ว
แม่มินนี่นำแน่นอนว่าซั่น
แน่บ่บ่เป็นมันบ่เป็น
ความดันขึ้นกับแม่นสูง
เซลนางว่า มื้อแลงก็เฮาก็สิไปนอนท่าแถวข้างห้านแหล้วพี่น้องเอ้ยให้แม่มินนี่เพิ่นไปนั่งเฝ้าหน้าห้าน
โดย
ขะน้อยบ่ไหวดอกแม่เอ้ย
บ่
ขะน้อยอดนอนบ่ได้
เออ
ถ้าหิวนอนแล้วปวดหัวมัวเก้าแล้วอะตึอะตุจ้า
แม่มึงลูกเจ้ามึงหน้า
อะตุจ้า
ตามก่อนลืมก่อน
กินหยังอะนะคือเต็มแก้มอยู่นะ เฮ้ย
เขา
คนไหนน้อยนี่นะ
เขาอย่าง จะไปก็ไป
โดย เอามาเอามาพี่บ่เบิ่งแม่ใหญ่ต่ำยังพี่
มาได้บ่เบิ่งตามแจวลูกหล่ะ
เร็ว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  ใส่กันพี่น้องเนาะคนละไม้ละมือ ตำแจ่วบ่แม่ตำเฮ็ดน้ำจิ้มนะบ่
แจ่วน้ำจิ้ม
อืมโดยโดยโดย สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี